สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่ในเกม Roblox แล้วก็ด่านผีเช่นเคยนะครับวันนี้ด่านผีเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ผมได้เจอห้องลับนะครับ แต่ผมจำไม่ได้ครับมันอยู่ตรงไหนครับ อือหือผมได้มี YouTube มาเขาเจอห้องลับนะครับ ผมไม่รู้มันอยู่ไหนนะครับ แต่ผมจะเล่นนะครับ one two three ปม โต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  โตโต นี่ครับ ผมจะเข้าเลยครับ จะเข้าเลยครับ จะเข้าเลยครับนี่ไงพวกเราเนี่ย ไปครับวิ่งนะครับ
Tak ke mung.
หมื่นครับ ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ
Nah, nak patah go ni. Kok ni sak bek bek
ไปเลยครับ ไปนะครับโอ้โหลงแล้วตัวมาชาตินะครับ ลงครับ ตอนนี้จะฝนตกนะบ้านผมฝนตกครับ บ้านฝนตกบ้างครับที่ภาคใต้นะครับ หรือภาคอีสานหรือภาคกลางภาคเหนือหรืออะไร จะกระดูกว่ะ ดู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 ไปแล้วกูไปแล้ว ถ้ากูไปแล้วกูไปแล้ว ครับอุ้ย ชิบหายลืมครับ เอาทำไมไปทางเนี้ย เอาทางนี้นี่ เอาทางตัน มืดที่เป่งเลย กูเจอแบตเตอรี่ว่ะ เฮ้ยตกใจมันเลย ตกใจครับ ไปแล้ว ทุกคนไหมไฟแดงๆนั่นคือตัวนั้นครับ เฮ้ย เอาแดงๆ โอ้ตอนนี้ผมกลัวมากเลย เฮ้ยตกใจเพื่อน มืดถึง โอเคนะครับ ตัวเรายังไม่เอา ผมไม่กล้าไปเลยอ่ะ กูยอมตายดีกว่านะทุกคนไป โอ้ยตัวนี้มันเร็วมากเลย โอเคนะครับ ลานพ่อ นะครับ วิ่งครับ หลงอ่ะเออ เดี๋ยวครับ ตรงแคนยอนตูมระเบิดนะครับข้างล่าง อุ้ยทางไหนไปทางไหนดี มีทางเดียวเลยเหรอ ผมจะไปทาง เลือกไปทางนี้ครับ เลือกที่จะไปทางนี้นะครับตัวนี้ผม อยู่ไหมอ่ะ ไม่ มืดนะโอ้ย นี่เจอแล้วเจอแล้ว เอาปิดเอว กลัวมากเลยตรงนี้ เอาดิทำไมไม่เอาอ่ะ เอาบั๊กแล้วบั๊กแล้ว ครับมือคิดถึงอ่ะ วิ่งครับจะรออะไรอ่ะ เอาเพื่อน ออกเกม <laughs> รู้ไหมมันคิดรู้ไหม เอาถึงเคยมาแล้วไม่มีประโยชน์เลย What ครับ ผมเลือกจะไปทางนี้ครับเฮ้ย อุ้ย เร็วมากเลยตัวนี้ อุ้ยไม่ทั้งตั้งตัวเลย เร็วมาก ผมเลยจะ จริงนะ ทำไมมันมีหลายทางอ่ะ ผมผมตอนนั้นผมไม่เห็นนะ มันมีหลายทางมากเลย ทำไมมันลึกปกติ เอาสองแยกสองทาง ไปทางนี้ เฮ้ยทางตัน เฮ้ยผมไม่เคยไปนะทางเนี้ย เฮ้ยตก นี่คือลึกสุด อุ้ยทางนี้ อุ้ย เอามืดตรงนี้มืด ผมว่าก็จะเจอนะ อ้าวจำได้แล้วตรงนั้นไงลูกก็จำได้ไหม ที่ผมแตกอ่ะ อุ้ย ตัวอะไรสิ มันไม่โหลดให้ผมครับ ตัวระเบิดนั่นไหนตัวนั้นไหนอืม โหเสียวรบกวนนะเพราะว่าฝนตกข้างนอก เฮ้ย ตีตกใจมาเรือมาอูปง รู้ว่าเพื่อนที่อีกเมื่อกี้ ว่าแล้ววูตกทุกคนครับตกใจหมดเลยครับทุกคนเมื่อกี้ โอ้โหใจเกือบ ทางเดินตัวนั้น มือตก มันลุก สว่าง นะครับผมจะลองไปทุกที่แล้ว ผมจะลองสำรวจ ว่ามีอะไร มันเป็นเขาวงกตนะทุกคน เฮ้ยใหญ่อยู่นะแมปอ่ะ เฮ้ยใหญ่อยู่นะแมปนี่ทางสุด ทุกคนครับใหญ่อยู่นะแมปแต่ว่าจะอีก อันนั้นน่ะวงเขาวงกตนั้นต้องใหญ่แน่ๆ ทุกครับใหญ่มากๆนะแมป ไม่มีที่สิ้นสุดอ๋อสิ้นสุดแล้ว ตกจากแมป สิ้นสุดนะโอ้โหแมปใหญ่มากบอกให้ ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย